ปริญปริญ TV วันนี้ปริญจะมาถ่ายก่อนเข้านอนนะคะ ตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะแป๊บนึง
แป๊บนึงด้วยเหรอ
แมวปะอุ้นจิน ใช่ไหม
ใช่
แมวปะอุ้นจิน แมวปะอุ้นจินผู้ชาย ใช่ไหม
ใช่
เชิญกับปีนคะไปอาบน้ำก่อนนะลูก
ชีวิต หลักที่เราจะอาบน้ำ เขาไปอาบน้ำละ ไปละ ไปเขาไปอาบน้ำกันละ รอปินปินอาบน้ำเสร็จ ปิน
อะไร
อาบน้ำเสร็จตอนไหนอะ
ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนเมื่อกี้
อ๋อตอนเมื่อกี้โอเคโอเค ก่อนนอนปินทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
กินข้าว
กินข้าวอีกแล้วเหรออร่อยไหม
ข้าวปลาอะไร
ปลาลงฟงข้าวปลา
และแล้ว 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 อร่อยไหม หนูดอกไม้อร่อยไหม
อร่อยไหมเขาถามอร่อยไหม ยกนิ้วดิยกนิ้วดิอร่อย
เยี่ยมกดไลค์
เราจะไปหาชีกัน
คลิปทำอะไรคะ คลิปทำอะไรคะ
คลิป
แป้งนะคะ
แป้ง
แป้งแป้งแป้ง แป้ง
แป้งยาสีฟัน
แปรงฟันไม่ใช่แปรงยาสีฟัน
แป้งยาสีฟัน
แปรงฟัน
แป้งยาสีฟัน
ถอดแว่นด้วยลูก
ไม่ต้อง
ต้อง
ถอดสิลูก
เราจะมาดูเด็กถอดแว่นกันดีกว่า
ไปไปเด้อ
ไป เดี๋ยวปินรีวิวห้องน้ำด้วยนะ
ห้องน้ำอยู่นี่นะคะ
โอเคโอเค โอ้ยมืด
แขวนเต็มเลย
ห้องน้ำอยู่นี่
นี่ไม่ใช่ห้องน้ำไหม นุ้ย นี่คือห้องน้ำปินเวลาปินอาบน้ำนะคะปินก็จะอาบน้ำตรงนี้นะคะ นี่อันนี้คือฝักบัวของปินนะคะแล้วก็อ่างอาบน้ำของปินนะคะ
ไหน ยาสีฟันไหนคะยาสีฟันชูสิ
ใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
แปรงสีฟั
ยี่ห้อ
นแล้วก็ ไหนชูสิชูยาสีฟันสิ
กลับด้านนะพี่
มามา
เอามา
นี่นะคะ
หมุน ลงไป
เล่นอะไรอ่ะ ก็เป็น ASMR ได้นะเนี่ย
แล้ว
เร็ว เราก็จะมาดูเด็กเล่นน้ำตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็จะมี เขาก็ไม่ยอมมาแปรงฟันสักที
อาปะ
อ้าปาก หน้าตาของเขามีความสุขมาก
แปรงสิแปรงแปรงฟัน Stop stop
ฉันจะไปรอเธอข้างในนะ โอเคไหม เด็กที่เขานะคะ อยากเป็นพยูนนะคะ เออไม่ใช่พยูนเขาอยากเป็น
เป็นสิงโตทะเล
ตัว สิงโตทะเลค่ะนี่นะคะ เขาจะมาฝึกอย่างนี้ทุกวันนะคะ
เป็นวอลนัท วอลอะไรนะ
วอลนัท
ไม่ใช่วอลนัท
แมวน้ำ
แมวน้ำ
แมวน้ำนี่เขาอยากเป็นสิงโตทะเลนะคะ ก็มาฝึกตรงนี้ทุกวันเลยนะคะ ก่อนนอน วันละ50 ชั่วโมงนะคะ
ตบมือด้วย
ตบมือตบมือ
ตบมือได้ทำไง ปีนตบมือก่อนลูกตบมือ เอามือลงเอามือลงอ่ะตบมือเออ
น้อง
อ่ะตบมือแล้วให้เจ้าว่าถ่ายอ่ะตบมือนี่การแสดงจบแล้วตบมือ
นี่ เย้การแสดงจบแล้วนะคะ
จบเลยตบมือก่อน ตบมือให้ท่านผู้ชมดูก่อน สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ดูดิ
เฮ้ยบอง เดี๋ยว
ต้องตัดออกด้วยนะแพรวา
เรามาคุยกับ น้องบอง
เห็นก้นด้วยปะเนี่ย ไม่เอาสิแพรวาก็อาหารน้องมองไปทางอื่นทางผ้าม่านสิ เออ
เจ้าว่าจะมาตั้งแบบนี้ใหม่
เสียงสูง
เจ้าว่าตั้งเสียงสูง เจ้าว่าตั้งเสียงสูง
นี่ตั้งนี่ไงเนี่ย แล้วก็ถ่ายแบบนี้ เออ
นี่นะคะเด็กหญิงปินปิน เราก็จะไปขโมยโทรศัพท์
ตบมือค่ะการแสดง หันมาทางนี้สิลูกเอาตบมือเออ ตบนานๆสิลูก
เป็นอาการของคนที่กำลังจะง่วงนอนนะคะ
ขอนอนหลับก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องป ปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย